ลูกนี้ไม่ทันเฟิร์สได้บอลขึ้นไปไอมอนเดินทีบ นี่ สกัดออกมา นี่ครับแกเล่นด้วยความอดทนครับปลาไหลเผือกแกก็ค่อยลุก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 ได้แกก็เอาไม่ได้แกก็ขยับขยับไปให้บอลเอาแล้วครับไอ้บอล ลูกนี้แกไม่ถนัดครับ กุกกิกกุกกิกครับ ตอนนี้มันจะกดดันครับ ทั้งคู่เอาเฟิร์สตัดไปขึ้นบอสบอสให้แลนบอสไปนะครับไปแล้วครับเปิดให้เขาโอ้โหลูกนี้ไม่รู้จะเปิดลูกยิงครับ เดาใจไม่ถูกลูกนี้ ไม่ทันเอาละครับเริ่มเริ่มจับทางได้ครับตอนนี้ บอลเปิดเอา อันนี้พีแกยืนเช็คเสาครับเป็นไง ประตูต้องอย่างนี้ครับเดินไปชิดเบียดเสาเองก็รู้แล้วออกหรือเข้า เวลาบอลมันเป็นด้วยกันทั้งคู่ครับมันจะดูไม่ค่อยสนุกครับแต่ดูแล้วมันลุ้น ว่ามันเครียดครับ ยิ่งไปเจอพอรอบรองนี่เสียไม่ได้ครับถ้าเสียลูกเดียวนี้มันตามยาก ตามยากเอาจะไม่ออกครับเล่นใหม่ครับ เปิดมาโอ้โห แกไม่เข้าใจครับออกไป ไอมอนมอนเปิดให้เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สบอลจะอะไร ระวังนักเรียนอยู่ข้างๆระวังไอ้เฟิร์สเตะยอดหน้าแหก